มาอัปเดตรถเข้าใหม่กันค่ะพี่ๆ เป็น Toyota Yaris 1.2 Sport เป็นรถปี 22 มาในราคา 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 บาทเท่านั้นสำหรับรุ่นนี้ ไมล์เพียง 9,000 โล สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ ใครที่กำลังมองหารถ Eco Car Hatchback 5 ประตูอยู่ ห้ามพลาดค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะพบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดมาแล้วมากกว่า 25 ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า 400 คัน วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาอัปเดตรถเข้าใหม่กันเป็นตัว Toyota Yaris 1.2 Sport เป็นรถปี 22 มาในราคา 499,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าพนักงานสายออฟฟิศหรือว่าจะเป็นข้าราชการ สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาที่บริษัทค่ะพี่ๆคะมี 10 สถาบันการเงินรองรับ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน มีรถให้เลือกชมหลายรุ่น หลายยี่ห้อ ที่สำคัญมีมากกว่า 400 คันแน่นอนค่ะพี่ๆ วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาบุกกันที่โกดัง 3 มีรถ ที่โกดัง 3 ที่โกดัง 3 ประมาณ 70-80 คันเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่วันนี้น้ำฝนคัดมาให้แล้วเป็นตัวเข้าใหม่เลย เป็นยาริสรถแฮชแบ็ก5 ประตู เป็นรถอีโคคาร์ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะพี่ๆ ต้องดูให้จบคลิป มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม ทั้งคันรอบคันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นแบบ Full LED นี่ มีไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันแบบนี้เลย ตัวโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะพี่ๆค่ะ ไม่มีไอน้ำเลย สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลย รถใช้งานน้อยมากๆ เพราะว่าไมล์แค่ 9,000 โลเท่านั้นสำหรับคันนี้ จุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีอ้าค่ะ ถัดมาจะเป็นกระจังหน้า กระจังหน้าเป็นสีดำเป็นโนแบ็กทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลย ตัวสันกระโปรงคมกริบไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอน นี่ได้สันกระโปรงแบบนี้เลย ล้อจะเป็นล้ออัลลอยทูโทนปัดเงาขอบ 15 นะคะพี่ๆขา มีดิสเบรกให้แบบนี้เลย สภาพสวยๆเลยด้านนอก กระจกจะมีกระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวค่ะพี่ๆคะ คันนี้จะได้กุญแจแบบ นี่จะได้กุญแจเป็นแบบนี้ เปิดปิดแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ ที่จับจะเป็นสีตัวเดียวกับรถนี่ คันนี้ได้กระจกเป็นกระจกเดิมๆจากโตโยต้ามีคิ้ว กันสาดมาให้ครบ4ด้านแบบนี้เลยสวยๆ ภายในก็สภาพใหม่ๆ เป็นโทนสีดำ ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ค่ะพี่ๆ มีสปอยเลอร์มาให้ คันนี้ได้สัญลักษณ์ครบรอบ 60 ปีของโตโยต้าด้วย นี่เรามาดูข้างหลังกัน ข้างหลังมีกล้องถอยให้นะคะพี่ๆ มีที่ปัดน้ำฝน ไฟท้ายเป็นแบบ LED สวยๆ สปอร์ตแบบนี้เลย ขออนุญาตเปิด ด้านหลังให้พี่ๆชมกัน นี่ ภายในด้านหลังเบาะพับปรับได้ค่ะพี่ๆค่ะ ตัวน็อตต่างๆ ยังใหม่ๆอยู่เลยนี่ ตัวโคมไฟไม่มีแตกไม่มีร้าวค่ะพี่ๆ สภาพยังใหม่ๆเลยนี่ต้องดูขอบๆแบบนี้ ตัวน็อตต่างๆ อยู่ครบ อันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่ค่ะพี่ๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้มีการสปาใดๆ รถแรกรับเข้ามาเลย เดี๋ยวเรามีปรับสภาพให้ค่ะพี่ๆค่ะ มาที่นี่ไม่ต้องห่วงค่ะ มีตรวจสภาพรถให้ถึง 215 จุด จากบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมัน มีใบประเมิน มีใบเซอร์ออกให้ นี่ด้านหลังสามารถวางของได้จุกๆเลยค่ะพี่ๆ นี่เบาะพับได้ เดี๋ยวเราไปชมกันห้องโดยสารภายในกันดีกว่า ห้องโดยสารภายในจะตกแต่งด้วยโทนสีดำนี่ แผงข้างประตูนี่ อันนี้จะเป็นสีเป็นโนแบ็กเป็นสีดำเปิดปิดกระจกมี กันหนีบมีเซ็นทรัลล็อกแบบนี้เลย อันนี้ที่จับ จุดเชื่อมต่อของตัวรถต่างๆ ตัวน็อตสภาพยังใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆ เบาะพับปรับด้วยมือ หนัง เดินได้ตะเข็บสีน้ำเงิน นี่ เบาะยังตึงเปี้ยอยู่เลยพี่ๆ มีระบบต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ตัวนี้จะได้เป็นจอทัชสกรีนไปนะคะพี่ๆ เดี๋ยวขออนุญาต สตาร์ทรถให้พี่ๆชมกันดีกว่า จอจะได้เป็นจอทัชสกรีน แอร์ออโต้
การติดต่อระบบไลน์อย่าลืมพิมพ์ตอน 84 หรือเลข 84 ก็ได้
อันนี้มีวิทยุบลูทูธเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะพี่ๆ นี่ไมล์แค่ 9,700 โลเท่านั้นเอง ปี 22 ใช้งานไม่เยอะมาก ส่วนพวงมาลัย นี่มีโหมดต่างๆ เกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆนี่ เบาะข้างๆ มีกระจกให้สองฝั่ง ไฟ ด้านคนขับ สภาพใหม่ๆแบบนี้เลย อันนี้ด้านหลังถ้ามองจากด้านหลังจะประมาณนี้ สำหรับใครที่หารถแบบครอบ ไม่ใช่รถแบบครอบครัว รถแบบ รถเก๋งใช้ไว้ใช้งานแบบขนาดเล็กแบบอีโคคาร์ค่ะพี่ๆ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน เป็นรถแบบแฮชแบ็ก5ประตูใช้งาน ได้จริง อันนี้ให้เห็นชัดๆเลยว่า รถยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งนั้น เป็นรถแรกเข้าแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามีสปาให้มีปรับสภาพให้แน่นอน นี่แล้วเราให้ดูหลังคา เบาะพับปรับได้ มีพับปรับ นี่ สภาพเบาะยังใหม่ๆแบบนี้เลย สำหรับใครที่สนใจสามารถทักมาสอบถาม หรือว่าติดต่อมาได้ที่ 0825503316 ค่ะพี่ๆ นี่ ส่วนด้านนี้ เบาะสามารถพับได้ แยกอิสระแบบ 60-40 สำหรับคันนี้ ส่วนด้านหน้าด้านข้างคนขับ ช่องใส่เอกสาร นี่ค่ะภายใน ใช้งานในกรุงเทพแบบรถเยอะๆก็สะดวก ขับสบาย หรือว่าจะต่างจังหวัดก็ขับสนุกค่ะพี่ๆสำหรับคันนี้ วัยรุ่นค่อนข้างชอบเยอะ เพราะว่าเป็นรถราคาประหยัดแล้วก็เป็นรถอีโคคาร์ขนาดเล็ก แต่ว่าใช้งานได้จริง เดี๋ยวเราดูรอบๆคันอีก นี่ ใครที่ชอบนะคะพี่ๆ เป็นคันเป็นสีดำ ไมล์แค่ 9,000 โลเท่านั้น นี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์กันค่ะพี่ๆ นี่สภาพแบบใหม่ๆ สะอาดแบบนี้เลยตรงห้องเครื่อง ตัวหม้อน้ำตัวแบตเตอรี่ สภาพแบตเตอรี่ยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะพี่ๆ ตัวน็อตต่างๆ ตัวเม็ดอาร์ต ใครได้ไปคันนี้คุ้มแน่นอน สำหรับตัวยาริสสปอร์ต นี่ตัวน็อตต่างๆ มีแผ่นกันความร้อน สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะพี่ๆ โตโยต้ายาริส 1.2 สปอร์ต รถปี 22 ราคา 499,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,500 บาทเท่านั้น ผ่อนได้ยาวๆถึง 84 เดือน ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39% มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอนค่ะพี่ๆ มีรถให้เลือกชมมากกว่า 400 คัน ใครที่ชื่นชอบรถอีโคคาร์รถแฮชแบ็ก 5 ประตูนะคะพี่ๆ รีบมาจับจอง ใครสนใจทักมาหาน้ำฝนได้เลย หรือว่าติดต่อมาที่ 0825503316 สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้ามาใหม่ๆ สำหรับวันนี้น้ำฝนลาไปแล้วค่ะพี่ๆ สวัสดีค่ะ